ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการ รถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมีรถ Honda Jazz นะคะโฉม จี เค คันนี้มาแนะนำลูกค้านะคะ รถสวยเลยนะคะ เพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Jazz รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว V Plus นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัว Minor Change คันนี้นะคะจะได้ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ แล้วก็รถสวยมากๆเลย สีเทาเข้มนะคะ มีเข้ามาคันนี้คันเดียวเท่านั้น จะบอกว่าโฉม จี เค นะคะ ตอนนี้หายากแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามเอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทางบริษัทตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาค่อนข้างถูกเลยนะคะ รถสวยสภาพดี ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตเครดิตดี สามารถกู้ยอดเต็มนะคะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ แล้วก็รับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ ยังไงสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้าไปชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว V Plus นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คือจะบอกว่าซื้อคันนี้ไปไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าท่านเก่าเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ สเกิร์ตรอบคัน นี่คือรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เอนำรถมาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ให้ลูกค้าชมก่อนนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ จะเข้ามาชมรถก็โทรหาเอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันค่ะ เปิดฝาท้ายมานะคะ ภายในเขาสะอาดมากๆเลยนะคะ นี่คือยังไม่ได้ทำความสะอาดรถเลยนะคะ แล้วก็ราคานี้ดีมากๆเลยนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าลูกค้ามีการติดตั้งเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ห้องสัมภาระด้านท้าย เดี๋ยวรอเก็บทำความสะอาดดูดฝุ่นนิดหน่อยนะคะ เครื่องมือนะคะ ยางอะไหล่อยู่ใต้นี้นะคะ ครบเลยนะคะ แจ๊สก็เบาะพับได้นะคะ พับแบบนี้ไปได้เลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็โยกตัวนี้นะคะ ก็เวลาพับเบาะนะคะ มันจะเพิ่มพื้นที่นะคะ ในการจุของนะคะ เผื่อลูกค้าต้องการที่จะจุของขนของนะคะ ก็ Honda Jazz เนี่ยคือตอบโจทย์เลยนะคะอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นเบาะนะคะ ด้านหลัง สวยสะอาดไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีค่ะคันนี้ เบาะเงาเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น V Plus นะคะ รุ่น V Plus เนี่ยจะเป็นตัวที่มีหน้าจอสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ Push Start เดี๋ยวขออนุญาต Start รถนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ รับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็กดรับสายวางสายตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่ม control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เล่นเป็นพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องหลัง กล้องหลังเขาก็เลือกสามมุมมองได้เลยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแบบแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ สัมผัส ระบบ Push Start นะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์จะวิ่งไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ รถสวยสภาพดี อันนี้บอกเลยว่าลูกค้าท่านนี้เขาดูแลรถดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda Jazz นะคะ โฉม จี เค สีเทาคันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น Jazz ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัว V Plus นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคาค่อนข้างถูกเลย แล้วก็รถสวยสภาพดีมากๆเลย ลูกค้าสบายใจได้นะคะ ถ้าหารถมือสองเนี่ย สภาพสวยๆนะคะ ก็มาที่เอได้เลย เพราะว่าของเอเนี่ยเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ อย่างศูนย์โชว์รูม Honda เนี่ยเขาก็ดีตรงที่ว่าสามารถตรวจสอบประวัติได้คัดรถมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยมาชมรถกับเอเดี๋ยวเอจะพาลูกค้าเปิดประวัติให้ลูกค้าดูนะคะ สบายใจได้เลย การันตีว่าไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ เกียร์เดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ยังไงสนใจสามารถโทรสอบถามหรือนัดดูรถได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ